ทำกัวซาหน้าตึงฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หมอแก้วแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำกัวซาหน้าตึงกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราจะใช้ ครีมยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทาตรงบริเวณใบหน้า นี่เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะคะเนี่ย ให้มันมีความลื่นนะ ที่สองก็คือไม้กัวซานั่นเอง ไม้กัวซาเนี่ยเราควรที่จะเลือกใช้แบบที่มีความมนนะคะ แล้วก็ไม่คมเนาะ เป็นรูปหยดน้ำก็ได้นี่อย่างนี้คล้ายๆแบบนี้ ก่อนอื่นเราก็จะใช้ไม้กัวซาเนี่ยลูบไล้ตรงบริเวณหน้าผากก่อนนะคะ คิ้วนะ แล้วก็ใต้ตาค่ะ เราจะทำการยกกระชับขึ้นไปแบบนี้ชึบ นี่ไล่ขึ้นไปนะคะ ใต้แก้มนี่แก้ม ยกกระชับแก้มขึ้นไปนี่ คางนี่คางก็ไล่จากตรงนี้ได้เลยชึบ นี่ชึบนะคะ สลับข้างกันซ้ายขวาเนาะสลับมือกันมันจะได้ไม่เมื่อยนะคะ นี่ วันหนึ่งเนี่ยเราก็ทำประมาณสัก 4-5 รอบนะ ไฮไลท์อยู่ที่บริเวณคอนะคะ คอเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้คอไม่เหี่ยวย่นได้โดยการลูบไล้ไม้กัวซาขึ้นไปเบาๆอย่างนี้ รอบๆบริเวณคอค่ะ ทำวันหนึ่ง 4-5 รอบนะคะ ไม่ต้องขูดแรงนะคะ เราใช้ความเบามือ เพียงแค่นี้เนี่ยผิวหน้าเราก็จะสามารถกระชับตึงได้แล้วค่ะ